กราบสวัสดีและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ Figure Tube Channel นะครับ สำหรับเทปนี้นะครับผมก็บังเอิญบังเอิญนะฮะซึ่งจริงๆแล้วพื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับผมไม่เคยมาเลยนะฮะแต่วันนี้ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันมีแผนที่อยู่ด้วยหรือเปล่านะเพราะว่าลักษณะจาก map ตรงนี้นะครับมันดูเหมือนมีอะไรให้น่าค้นหานะครับก็เลยได้ลองปักหมุดเอาไว้นะครับก็จะเป็นพื้นที่บริเวณฝั่งโน้นนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าตรงนั้นจะมีอะไรและถ้าเกิดมีทางไปต่อมันจะไปอย่างไรนะครับ เอาจริงๆนะครับเล่นมาก็หลายเดือนแล้วนะครับเราละเลยจากการสำรวจลิมเกรฟบริเวณพื้นที่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับมันเหมือนจะมีแผ่นดินอยู่เบื้องหน้านะครับ แต่แล้วมันเป็นพื้นที่ของทะเลนะซึ่งเราจะไปยังไงครับเราสามารถ ควบม้าลุยน้ำลุยทะเลไปได้หรือเปล่านะฮะบริเวณพื้นที่ตรงนี้ครับ อืม น้ำก็น่าจะลึกอยู่นะครับ เราจะลงไปยังไงก่อนนะฮะ ด้านล่างเหมือนจะมีทางไปนะครับเดี๋ยวลองมาทางด้านขวาตรงนี้นะครับ นี่ครับก็ ลงได้นะฮะตรงนี้ครับ อ่า ตรงนี้ก็ลงได้นะครับเราสามารถลงไปถึงพื้นที่ชายหาดตรงนี้ได้เลยครับ ฝั่งนู้นเห็นไหมครับมีอะไรฮะมีเหมือนเป็นถ้ำให้สำรวจด้วยนะครับ มันสามารถไปได้ไหมเนี่ย ตรงนี้เหมือนจะเป็นโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้คลื่นมันจางก่อนนะครับนี่มันไปไม่ได้นะมันเหมือนกับ map ราดานะที่วิ่งลงไปแล้วก็ตกทะเลจมตายไปใช่ไหมฮะ แล้วข้างหน้ามันไปยังไงนะมันเหมือนมีรูเข้าไปนะ มันต้องมีทางไปนะครับเดี๋ยวต้องลองดูบนแผนที่นะครับว่ามันสามารถวิ่งเส้นไหนได้บ้างนะครับ อืมมันเหมือนคล้ายๆเหมือนจะเป็นทะเลลึกๆล้อมรอบนะครับเนี่ยฮะ ด้านนี้มีไปได้ไหมฮะไม่ได้ครับฝั่งด้านนี้ก็ เหมือนจะตันเหมือนกันนะครับ เอจะไปยังไงนะ มันน่าจะมีอะไรอยู่บนนั้นนะครับ ว่าแต่บริเวณชายฝั่งฝั่งนี้เราก็ยังไม่ได้สำรวจเลยครับอ่าตรงนี้มีพ่อค้าด้วยนะ
What do you need? I don't want any trouble.
อย่าทำอะไรพี่เลนล่ะเออ นี่ครับนี่คือไอเทมที่พ่อค้าตรงริมฝั่งขายนะครับมีโล่แปลกๆด้วยนะแล้วก็มีคู่มือนักประดิษฐ์ของช่างอาวุธสองนะครับ
Done? Well, be on your way then.
เออใครจะซื้ออะไรก็เก็บได้นะตรงนี้ครับ ไปครับเดี๋ยวเราสำรวจบริเวณรอบๆชายหาดก่อนนะครับ ฝั่งนู้นมันมีถ้ำด้วยนะ อืม อะ ฝั่งนี้ก็มีถ้ำครับผมนี่ครับมีทางเข้าไปนะฮะ ผมยังไม่เคยมาสำรวจถ้ำนี้เลยนะแหม เล่นมาก็จบไปหลายรอบแล้วด้วยนะถ้ำชายฝั่งครับ วิ่งเข้าไปด้านในนะครับนี่จะมีจุดพรอยู่นะครับ ลองสำรวจดูหน่อยนะฮะแหม ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะไม่เคยสำรวจถ้ำตรงนี้นะครับ ก็บางคนสร้างตัวมาเสร็จก็วิ่งไปค่ายร้างค่ายหน้าด่านกันเลยใช่ไหมครับ ซึ่งบริเวณชายหาดตรงนี้ก็มีทางให้สำรวจนะครับ มันไปทางไหนก่อนนะทางนั้นเหมือนจะเป็นทางลงไปด้านล่างได้นะ แต่เดี๋ยวขอสำรวจเส้นนี้ก่อนนะครับ ใน dungeon ก็จะมีคล้ายๆเป็น monster คนถ้ำอะไรประมาณนี้นะไม่มีทางลับเนาะ เออนะครับ ก็เมื่อกี้มาทางไหนวะเออฝั่งนู้นใช่ไหมก็วิ่งไปต่อฝั่งนี้ครับ นี่นะครับก็จะมีเจ้าพวกมนุษย์ถ้ำอยู่นะ โอ้เยอะเยอะ นั่งหลับอยู่ด้วยนะ ไป ฝั่งซ้ายใช่ไหมฝั่งซ้ายมีกองไฟอยู่เนาะ เป็นพื้นที่ที่เรามองจากด้านบนเมื่อกี้หรือเปล่า เฮ้ยเข้าสู่พื้นที่ซัมมอนนะมีตัวอะไรฮะ ไม่มี มีเจ้ามนุษย์ถ้ำสองตัว นู่นนู่นนั่งอยู่ด้านข้างหัวหน้าอมนุษย์ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว มีเจ้าพวกตัวเล็กนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวใหญ่สองตัวนะ อืม ประตูสีหมอกสีทองด้านหลังนั่นอะไรอีกฮะ อ๋อไม่นะทางมันเปิดออกนะครับก็ได้เป็นเข็มเย็บผ้ากับอุปกรณ์อะไรนะ อันนี้มันกลัวใช่ไหมอ๋อพอหัวหน้ามันตายมันก็จะร้องนะมันก็จะไม่สู้เนาะ ตีให้ตายนะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ นี่ <laughs> มันก็น่าสงสารอยู่แหละเออมันอยู่ในถ้ำของมันดีๆนะตรงนี้เอ้ามีทางไปต่อนะฮะ มีทางไปต่อจริงๆตรงนั้นเป็นทางออกแล้วนะเมื่อสักครู่เป็นเส้นที่ให้แตะแล้วออกไปข้างนอกนะแต่นี่มีทางไปต่อนะครับ ไปตรงไหนเอ่ย ค่อนข้างจะลึกด้วยนะฮะ ข้างในก็ยังมี monster อยู่อีกนะ เออ นี่ยังมีอีกสองตัว ทาง ทำไมมันเข้าไปลึกจัง มีแสง อ๋อ ตรงนี้เป็นถ้ำที่เรามองจากฝั่งนู้นนะครับ เมื่อสักครู่ที่เรายืนฝั่งลิมเกรฟใช่ไหมฮะ ตรงจุดเริ่มต้นแห่งการชี้นำแล้วก็เรามองกลับมาด้านนี้นะครับ นี่ ตอนนี้เรามาโผล่ตรงบริเวณ ถ้ำฝั่งนี้แล้ว อ๋อ แสดงมันทะลุกันได้นะครับ ถ้ำชายฝั่ง ตรงนั้นมาทะลุตรงนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็นี่คือปากทางที่เรามองจากฝั่งนู้นมาเมื่อสักครู่นะครับ ที่ว่าเหมือนจะมีทางไปใช่ไหมฮะ เออ อ๋อ มันทำอย่างนี้นี่เองนะ ก็ยังงงว่าเกมนี้ม้าขี่มาไม่ได้นะครับ ข้ามทะเลมันไม่มีเรือด้วย เดี๋ยวต้องลองขึ้นไปสำรวจพื้นที่ด้านบนนะครับ ที่เรามองจาก map เมื่อสักครู่นะครับ ตรงนี้เป็นอะไรฮะ เป็นโบสถ์หรือเป็นอะไรนะ มีจุดพรด้วยนะ เข้าไปดูด้านในครับ คล้ายๆโบสถ์นะ เป็นอะไรฮะ โบสถ์ผู้กลืนกินมังกร อ๋อ ตรงนี้ก็เป็นโบสถ์ผู้กลืนกินมังกรด้วยนะครับ นึกว่าจะมีแค่ที่แคลิตที่เดียวนะฮะ บริเวณลิมเกรฟก็มีนะฮะ เนี่ย ตรวจสอบแท่น ใช่ไหมครับ โบสถ์ผู้กลืนกินมังกร อ๋อ โอเคนะ ทำพิธีกลืนกินมังกรครับ ก็จะมี อ่า พวก skill ของมังกรให้เลือกนะครับ เอาอันนี้นะ กรงเล็บมังกรนะครับ ลองดูนะฮะ อ่า กินแล้วนะ กินเข้าไปแล้วนะ เออ อ่ะ ลองไปนั่งจุดพรนะครับ แล้วก็ติดตั้ง skill ดูนะครับ เออ แปลกดีนะ จริงๆ คือเรามองข้ามนะ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็มองข้ามนะครับ ตรงจุดนี้นะฮะ เออ อันนี้นะครับ เมื่อสักครู่ที่เป็น skill ที่เราเพิ่งได้มาใช่ไหมฮะ ลองใส่ดูนะครับ แล้วไปลองหาเหยื่อแป๊บนะฮะ อ่า มาริมหาดจะมีน้องปูอยู่นะครับ ลองดูนะครับ นี่ เออ นะครับ ก็ <laughs> ขำๆไปนะ เออ ก็ แค่นี้แล้วกันนะครับ สำหรับการสำรวจเล่นๆนะฮะ อ่ะ บ๊ายบายไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ